พูดง่ายแล้วเมื่อกี้มีเรื่องนี้หลุดเข้ามาด้วยเรื่องเงินตอนแรกบอก5 ล้าน 7ตอนหลังเป็น57 ล้าน แล้วหลวงปู่เป็นอัลไซเมอร์แล้วเงินทองไปอยู่ที่ไหนเอามีเรื่องเงินก็อย่างที่บอกนะสองเรื่องสำหรับพระที่ต้องระวังสตรีกับสตางค์อันนี้สตรี สองท่านนั้นละ มีเรื่องสตางค์เข้ามาอีก มันก็จะเป็นเรื่องอะไรที่ มีผลกระทบ
นาทีนี้กระแสที่ร้อนแรงก็คือ #saveหลวงปู่แสงนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดอีกความเคลื่อนไหวทางด้านทิดสมปองออกมาไลฟ์สด ถึงกรณีหลวงปู่แสง ทิดสมปองตั้งคำถามเงิน57ล้านไปอยู่ที่ไหนครับพร้อมกับจี้ไปถึงสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติต้องรีบเข้ามาดูแลเรื่องนี้แล้ว ย้อนไปกรณีหมอปลาหรือว่านายจิรพันธ์เพชรขาวนะครับบุกไปพร้อมกับสำนักพุทธฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบหลวงปู่แสงญาณวโรอายุ98ปีพระเกจิชื่อดังนะครับอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์พื้นที่บ้านดงสว่างตำบลโคกนาโกจังหวัดยโสธรโดยมีการกล่าวหาว่ามีการลวนลามญาติโยมที่เป็นหญิงสาวครับจนตอนนี้เนี่ยกระแสเริ่มตีกลับไปที่ด้านหมอปลาแอนเดอะแก๊งนะครับหลังจากมีการชี้แจงออกมาว่าหลวงปู่แสงเนี่ยมีอาการป่วยเป็นอัลไซเมอร์อาจจะก่อเหตุไปโดยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวครับและบุกไปประจานกันแบบนี้เนี่ยถูกต้องแล้วหรือไม่นะครับล่าสุดนายสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิดสมปองไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัวครับโดยใช้ชื่อไลฟ์ว่าว่ากันเรื่องหลวงปู่แสง ทิดสมปองกล่าวตอนหนึ่งครับว่าจากการตามดูข่าวคลิปเนี่ยถ้าอาพาธก็ถือว่าได้รับการคุ้มครองด้วยหลักธรรมวินัยชัดเจนเพราะศาสนาดูที่เจตนาเป็นหลักถ้าเป็นอัลไซเมอร์จริงซึ่งหลวงปู่แสงเนี่ยอายุ98ปีแค่ประคับประคองร่างกายจะลุกจะนั่งอย่างลำบากดังนั้นเรื่องนี้จึงขออย่าฟังความแค่ข้างเดียวแต่ต้องฟังความให้ครบทุกด้านโดยในแง่ของพระมีผลอย่างมากต่อศรัทธา จึงเห็นด้วยที่ว่าพระลูกศิษย์เนี่ยจะต้องคอยดูแลคอยปกป้องว่าสิ่งใดเหมาะสมหรือไม่เหมาะโดยเฉพาะระมัดระวังเรื่องผู้หญิงอย่าให้เข้าใกล้ นอกจากนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ถูกคาดหวังว่าจะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ ซึ่งตนเองเนี่ยเป็นห่วงพระพุทธศาสนาเป็นห่วงพระเป็นห่วงเณรที่อยู่ในศาสนาที่เกิดวิกฤตความศรัทธาตามมาอย่างหนักในตอนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับทิดสมปองยังตั้งข้อสังเกตเรื่องเงินของหลวงปู่ที่มีอยู่จำนวนมากถึง57ล้านบาทซึ่งหลวงปู่เองเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ ตั้งคำถามว่าเงินส่วนนั้นเนี่ยจะไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วใครเนี่ยเป็นคนดูแลจัดการเงินส่วนนี้นี่นะครับ ทิดสมปองออกมานะครับบอกว่าน่าเป็นห่วงวิกฤตศรัทธาในวงการสงฆ์ในฐานะที่เคยเป็นอดีตพระมาก่อน วันนี้วิกฤตจริงนะครับชาวพุทธตั้งคำถามกันถึงความศรัทธาความเชื่อมั่นเกิดอะไรขึ้นกับวงการสงฆ์ เฉาไม่เว้นวัน นะครับแล้วกรณีนี้เนี่ยหลวงปู่แสงถ้าป่วยจริงเนี่ยแน่นอนว่าได้รับการยกเว้นคุ้มครองตามหลักธรรมวินัย นะครับส่วน หน้าที่ที่จะต้องดูแลจัดการส่วนนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือไม่ต้องออกมา action ออกมาจัดการหลายๆปัญหาตอนนี้ครับอย่าให้เขาบอกว่าผอ.สำนักพุทธ ลาออกเถอะให้หมอปลาไปเป็นแทนนะครับอย่าให้เขาไปพูดนั้นอย่าให้เขาบอกว่าสำนักพุทธไม่เห็นออกมาทำอะไรเลยนะครับหมอปลา action คนเดียว ต่อไปนี้ก็เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นวันนี้หมอปลาก็โดนกระแสตีกลับไปแล้ว ถ้าสำนักพุทธออกมาจัดการสักนิดหนึ่งดูแลสักนิดหนึ่งปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะไม่เกิดหรือไม่ ตั้งคำถามไว้ตัวโตๆในประเด็นนี้ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ